ສະບາຍດີ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ FC เบิดสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับเฮาคือเก่าทางช่องลูกสาว ชาวนา มื้อนี้สาวกุ้งก็อยู่เฮือนอยู่ซานเนาะพ่อแม่พี่น้อง อยู่เฮ็ดเวียกที่สาวกุ้งเฮ็ดเมื่อวานนี้หั้นแหละเนาะ สิอยู่เฮ็ดต่อให้มันแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะ ว่าขั้นตอนต่อไปสาวกุ้งสิเฮ็ดแนวใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้สาวกุ้งก็สิได้มาตัดใบมันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะ อันนี้ก็สิเป็นใบมัน สาวกุ้งก็สิตัดเทื่อเดียวเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง จับแบบนี้ตัดเลยเนาะพี่น้อง บางคนเขาก็สิตัดเทื่อละอันแล้วจั่งมาซ่อมพี่น้อง แต่ว่าสาวกุ้งซ่อมแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวกุ้งก็บ่ได้ซ่อมให้พี่น้องเห็น สาวกุ้งซ่อมแล้ว สาวกุ้งก็สิมาตัดใบมันเลยเนาะ อันนี้ก็สิเป็นโตสาวกุ้งตัดเมื่อวานนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง โตวานนี้สาวกุ้งอันเฮ็ดแล้วเลยพี่น้อง อันนี้สาวกุ้งก็เข้าไปตัดเอามื้อเช้านี่พี่น้อง แต่ว่ายังบ่ได้แล้วดอก ยังหลายอยู่ ตัดแล้วมันก็สิเป็นแบบนี้เนาะพี่น้อง สาวกุ้งก็สิตัดให้มันเพียงเนาะ เวลาตำมันจั่งสบายพี่น้อง เฮาก็แทกเอา แทกเอาส่ำกันแล้วก็ไปตำเลย ถ้าเฮาบ่ตัดเวลาตำก็มันก็สิยากเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันก็สิมีตัวสั้นตัวยาว ถ้าเฮาตัดแบบซี้แล้วมันก็สิ เวลาตำเฮาก็สำบายพี่น้อง ถ้าส่วนผู้ใดที่ยังบ่ทันได้เห็นอันตอนสาวกุ้งตัดก็ย้อนไปเบิ่งคลิปคืนหลังเด้อพี่น้อง เมื่อวานนี้สาวกุ้งก็เข้าไปตัดอยู่สวนเนาะ มื้อนี้สาวกุ้งก็สิมาจักให้เบิ่งพี่น้อง ยาวคักพี่น้อง สาวกุ้งตัดผู้เดียวมื้อเช้านี่ก็ได้บักหลายๆ หนึ่งพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดแล้วหรือบ่มื้อนี้เนาะ ได้หลายกว่าเมื่อวานนี้อีก วานนี้สาวเข่งเพิ่นเฮ็ดซ่อยก็เลยแล้ว บ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ย ผ้ากะร้อน ยากตัด ยากนำตัดกก บ่ได้ไปทางใด พี่น้อง ถ้าเบิ่งขั้นตอนต่อไปเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ว่าสาวกุ้งสิเฮ็ดแนวใดต่อไปเนาะ เฮากะสิมาเริ่มกำนี้ก่อนเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮากะสิมาปอกกาบมันออกก่อนเนาะ ง่ายๆ พี่น้อง บ่ได้ยากอิหยัง เมื่อวานนี้เฮ็ดกับสาวเข่งพี่น้อง มื้อนี้ได้เฮ็ดผู้เดียว สาวเข่งเพิ่นจักไปไสมื้อนี้บ่ฮู้ สงสัยนอนมื้อนี้ หรือว่าเพิ่นไปหาหน่อไม้แกงบ่ บ่ค่อยได้อยู่พร้อมกันดอก คันบ่มีเวียกอยู่เฮือน สาวกุ้งก็สิได้ออกไปนานำกันกับเพิ่น
โอ้ย ฮ้อนค่ะ
สาวกุ้งก็ตัดตั้งแต่เช้าๆ คนเดียวก็ได้หลายเติบอยู่ ตัดแล้วแล้วก็ขึ้นไปนอนเซาเมื่อย เซาเมื่อยแล้วแล้วก็ลงมาเฮ็ดต่อพี่น้องเอ้ย
มันเหี่ยว มื้ออื่นแฮงจักอ่อน
ยายเพิ่นว่าปะไว้ให้มันเหี่ยว มื้ออื่นจั่งจักม่วน เพิ่นว่า จั่งจักสำบาย ก็แม่นความเพิ่นพี่น้อง ถ้ามื้ออื่นจั่งจักก็สิสำบายเนาะ เพราะว่ามันเหี่ยวเลย แต่ว่าสาวกุ้งตัดออกมา สาวกุ้งก็จักเบิดเลย บ่ปะไว้ มื้ออื่นมาก็เฮ็ดต่อใหม่ ยังบ่ได้เบิดพี่น้อง หาก็ได้ครึ่งสวนเนาะ ตัดสองมื้อ สาวกุ้งเฮาก็ตัดได้ครึ่งหนึ่ง ก็ยังสิได้ตัดอีกประมาณสองสามมื้อพู้นแหละพี่น้อง จั่งสิแล้ว คะแนนสิได้ตัด ตัดอีกสองสามมื้อก็แล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปทางใด บ่ได้ไปเฮ็ดคลิปทางใดดอกบัดนี้ ตัดกกแล้วพู้นแหละจั่งสิได้ออกไฮ่ออกนากะ นี่พี่น้อง สาวกุ้งกะสิลอกออกแบบซี้แหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง ลอกเปลือกมันออก ลอกกาบมันออกจนเบิดพู้นแหละพ่อแม่พี่น้อง ลอกกาบมันออกเบิดแล้วเฮากะสิมาจักตากแดดเนาะพ่อแม่พี่น้อง กะถ้าเบิ่งขั้นตอนต่อไปเลยพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้สาวกุ้งก็ได้ปอกกาบมันแล้วแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็สิมาจักเลยเนาะบาดนี้ นี่พี่น้อง อันนี้คืออันสั้นมันพี่น้อง สาวกุ้งเฮ็ดอันสั้นมันก่อนเนาะ เป็นสาดก็พอดีงามพี่น้อง อันยาวมันเอาไว้เฮ็ดนำหลัง เฮ็ดอันสั้นมันก่อน สาวกุ้งจักเทื่อละซองเลยได้พี่น้อง นี่เนาะ บางคนเพิ่นก็จักเทื่อละอันพี่น้อง แต่สาวกุ้งจักเทื่อละซองก็บ่เป็นหยัง เพราะว่ามีดเฮามันบ่ได้เข้าแฮงพี่น้อง ถ้ามีดอันเฮามันเข้าแฮงจักเทื่อละซองมันก็สิเสลียวเนาะพี่น้อง จักเคิ่งผ่าเคิ่งเลยพี่น้อง นี่เนาะ ผ่าเคิ่งผ่าเคิ่งเลย บางคนเพิ่นก็บ่อยากเฮ็ดอันใหญ่เนาะ เพิ่นก็สิผ่าเป็นสามอันพี่น้อง แต่สาวกุ้งเฮ็ดอันใหญ่ๆเลย เวลาตำมันจั่งขึ้นไวเนาะ สาดมันจั่งแล้วไว ถ้าเฮ็ดอันน้อยตำก็นานแล้ว มื้อละผืนก็ยังจนค่ำพี่น้อง ถ้าเฮ็ดใหญ่ๆแบบซี้ก็มันก็สิแล้วไวพี่น้อง ผ่าเทื่อละสองเทื่อละสามก็ได้ นี่เนาะ เทื่อละสาม มาแต่ไสเมื่อกี้นี่ฮะ มาแต่ไส
มาแต่บ่อนเขาตำสาด
ไปตำสาดใส่เขานะ นี่พี่น้อง ตอนจักนี่ม่วนพี่น้อง แต่ว่าตอนตัดกับตอนซ่อมหาโคตรยากเลยพี่น้อง ทั้งยากทั้งเมื่อย ตอนตัดกับตอนซ่อมหา ตอนจักแบบซี้หาม่วน ให้จักเบิดมื้อก็ได้ ยังบ่ได้แล้วพี่น้อง ยังอยู่เคิ่งสวนเนาะ ตัดแล้วเหลือเคิ่งหนึ่ง ก็เหลือเคิ่งหนึ่ง ก็ยังอีกประมาณ 2-3 มื้อพู้นแหละพี่น้อง จั่งสิได้ไปเฮ็ดแนวใหม่ เพราะว่าสาวกุ้งก็อยากตัดให้มันแล้วเนาะ มันจั่งบ่ยาก
สวนกล้วยเด้อ
สวนกล้วยก็ยังบ่ได้ตัด สวนกล้วยก็ประมาณมื้อหนึ่ง มื้อนี้ก็ประมาณยังสองมื้อ ก็พอดีแล้ว
ควายกินกกละ กินโต
ถ้าเฮาบ่เฮ็ดแบบซี้กะ ยามแล้งกะบ่มีหยังเฮ็ดพี่น้อง กะได้อยู่ซื่อๆเนาะ กะสิได้นั่งเบิ่งหมู่เฮ็ดหั้นแหละพี่น้อง เขาเฮ็ดเกือบทุกเฮือน เขาปลูกกกเกือบทุกเฮือนพี่น้อง เขาปลูกไว้ตำสาด ตัวนี้มันหักแล้ว ถ้าเราบ่ปลูกกกก็จักสิเฮ็ดหยังยามแลงบางคนเพิ่นก็ปลูกไว้แล้วเพิ่นก็ตัดขายพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดเป็นโคนเป็นโคนขายโคนละ10,000โคนส่ำหัวนี่พี่น้องโคนละ10,000กีบ
พื้นละแสนหนึ่ง
ตัดขาย เอ้ย
มันต่ำแน่
ถ้าต่ำแล้วก็ประมาณพื้นละ30,000กีบพี่น้องก็บ่ฮู้ว่าจักบาทเนาะ30,000กีบเนาะใครแน่น้องแพรมาซอยแหละคือสิแล้วไวอยู่ดอกเฮ็ดผู้เดียวนี่ป๊าเพื่อสิแล้ว ยายเพิ่นก็เจ็บแอวเพิ่นนั่งได้บ่เฮิงเพิ่นก็บ่อยากเฮ็ด นั่งหลายก็เจ็บแอวพี่น้องจักเทื่อละสี่โลดนี่พี่น้องเทื่อละสี่โลดก็ได้เนาะถ้ามีดเข้านี่มันสิเสลียวเบิดสิบ่ได้เนาะยามแลงจักหน่อยก็ได้ตำอีก ปีกายนี้สาวกุ้งก็ได้10ผืนพู้นพี่น้อง ปีนี้บ่ฮู้ว่าสิได้จักผืน ปีกายนี่กกมันบ่อยากงามปานใดได้10ผืนก็ไปซอยดองเขา ไปซอยขึ้นเรือนเขาก็เหลือประมาณ3-4ผืนนี่แหละพี่น้องผู้เจ้าของ เพราะว่าถ้ามีงานดองหรือว่าขึ้นเรือนหรือว่าผูกแขนอิหยังเราก็เอาสาดไปซอยเพิ่นเนาะพี่น้องบ้านสาวกุ้ง มีแต่แบบนี้แหละเอาสาดไปซอยกันถ้าขึ้นเรือนขึ้นศาลสาดหมอนสาดหมอนสะนอนก็ได้พี่น้อง แล้วแต่ผู้ใดอยากซอยเนาะอยากเอาสาดอยากเอาหมอนอยากเอาสะนอนก็ได้ ส่วนหลายเขาก็สิเอาแต่สาดนี่แหละพี่น้องไปซอย เอาสาดไปซอยกัน ที่เพิ่นเพิ่นก็มาซอยเฮาที่เฮาเฮาก็ไปซอยเพิ่นจั่งซี้พี่น้อง เพราะว่าบ่มีเงินบ่มีคำหลายเนาะก็เอาสาดเอาหยังน้ำใจพี่น้องเฮ็ดไว้ก็เพื่อเอาไปซอยเขาแบบซี้แหละเนาะซอยสาดซอยหยังก็ดีใจแล้ว เพราะว่าถ้าซื้อก็มันบ่แม่นถูกๆพี่น้องผืนหนึ่ง30,000ก็ถือว่าแพงแล้วอยู่บ้านสาวกุ้งเนาะหาบ่ได้มื้อละ30มันบ่คืออยู่กรุงเทพถ้าไปไทยเฮ็ดงานก็สิได้พี่น้อง ถ้าอยู่บ้านสาวกุ้งเฮ็ดเวียกก็ยังบ่ได้มื้อหนึ่งก็ยังบ่ได้30บางคนหั้นน่ะเนาะ
เรา
จักเทื่อละสองเทื่อละสามแป๊บเดียวก็แล้ว นี่เนาะพี่น้อง ตอนนี้สาวกุ้งก็ผ่าแล้วเรียบร้อยเลยพี่น้อง นี่เนาะ หน้าตาก็สิประมาณนี้แหละ ทางตาผู้อยู่ทางหลัง นี่เนาะ ตอนนี้เราก็สิเอาไปตากเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตากกะตากประมาณ 3 แดด ถ้ามันแดดแฮงๆ ก็ตากประมาณ 3 มื้อก็แห้งพี่น้อง แห้งแล้วเราก็เก็บไว้บ่ให้ฝนถืกเนาะ ถ้าฝนถืกก็มันก็สิโม่พี่น้อง มันก็สิเป็นสารกลิ่น มันก็สิขี้ร้ายอีกเนาะ ถ้ามันแห้งดีแล้วเราก็พยายามบ่ให้ฝนถืกมันเนาะพี่น้อง นี่เนาะ แล้วเรียบร้อยเลยพี่น้อง จักหน่อยยามเกี่ยวข้าวแล้วสาวกุ้งสิมาตำให้พี่น้องเบิ่งเนาะ สาวกุ้งก็สิย้อมสีงามๆ โลด ตำ สิได้อยู่ดอกประมาณ 10 ผืนนี่แหละพี่น้อง 10 ผืนหรือว่า 10 ปลายผืนเนาะ เพราะว่าปีนี้สาวกุ้งบ่ได้เอาโตสั้นมันพี่น้อง ปีแต่เก่าสั้นแฮง สาวกุ้งก็เอาเฮ็ดสาดน้อยเนาะ ตอนนี้เราก็สิไปตากเลยเนาะพี่น้อง ก่อนเราสิเอาไปตาก เราก็สิมัดก่อนเนาะพี่น้อง เพราะว่ามื้อแลงก็กู้ข้าวเนาะ ย้านงัวควายยอก โอ๊ย เพราะว่าตอนนี้มันก็ค่ำแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงเลยพี่น้อง บ่ายโมงบ่าย 2 แล้วบ่จัก
บ่าย 3 บ่าย 4 แล้ว
ยังกำลังบ่าย 2 พี่น้อง ถ้าตากแต่เช้าก็สิแกะ พอดีกระเทินจักหน่อย 3-4 โมงก็ได้เก็บ แต่สาวกุ้งก็สิมัดส่วนหนึ่งไว้ แล้วก็สิเอาไปตากเนาะพี่น้อง ความมั่นของเพิ่นพี่น้อง ขนาดยังบ่ได้ตากได้นี่ ยังบ่ขาด นี่พี่น้อง ตัวนี้หายาวพี่น้อง เฮาก็สิไปตากกันเลยเนาะพี่น้อง
โอ้ย
อันนี้ก็สิเป็นโตสาวกุ้งเฮ็ดเมื่อวานนี้เนาะพี่น้องก็ตากได้แดดหนึ่งแล้วเนาะ มันก็เขียวเติบเลยพี่น้อง ตากเมื่อวานนี้เฮ็ดแล้วก็ตากประมาณบ่ายโมงนี่แหละแล้วก็สาวกุ้งก็ตากแต่เช้าก็สิได้ตากอีกประมาณ2แดดหรือว่า3แดดนี่แหละเนาะถ้ามัน เพราะว่ามื้อนี้มันก็แดดบ่แห้งปานใดพี่น้องเฮาก็สิได้ตากอีกจัก2-3แดดเนาะมันก็สิแห้งมันก็สิตายเนาะกกมันแล้วเฮาก็เอาไปเก็บไว้บ่อนที่ฝนบ่ถูกพี่น้อง เพื่อบ่ให้มันเกิดเชื้อราเนาะเพื่อสิบ่ให้มันมู้หั้นนะพี่น้องภาษาบ้านสาวกุ้ง ถ้ามันโม่แล้วมันเป็นสาดมาแล้วมันก็สิขี้ร้ายก็สิได้ประมาณนี้แหละพี่น้องแดดหนึ่งเนาะ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวกุ้งก็สิขอจบเพียงเท่านี้ถ้าใครมักก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราในเด้อพ่อแม่พี่น้อง สำบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง